อายเขาอายเขา
ไม่ดีวันนี้ไม่ค่อยดีน้ำมนต์ไม่ต้องลด
ขออนุญาตนะ
พอดีว่าผมไม่ได้ตั้งใจเอาเป็นว่าผมขอโทษจากใจเลยแล้วกันนะครับคุณอย่าเพิ่งโวยวายเลยนะและอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วสถานที่นี้เนี่ยมันจะเป็นของใครมันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกคุณคนเราเจอกันมันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้าง นี่คุณถ้าคุณรู้ว่าพวกผมเป็นใครนะ คุณเนี่ยจะต้อง หนาว แน่เลย
บ้านคุณขายน้ำแข็งเหรอคะถึงจะทำให้หนาวอะค่ะ
เปล่าแล้วครับ
บ้านขายน้ำแข็งเหรอคะ
บ้านผมซ่อมแอร์ครับ
ขายน้ำแข็งเลยก่อน
รวยกว่าเหรอ งั้นเราไม่ทำอะไรทั้งสองอย่างเลย
ไปบอกเขาเลยว่าเราเป็นใคร
คุณสุภาพบุรุษทั้งสามผมสุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้เป็นเด็กอารามครับ
โอ้โห ตายแล้วเดี๋ยวพี่จัดการในดวงใจ จัดการให้หน่อยนะประธานโทษนะคะ
ครับ
ที่ว่าพวกคุณเนี่ยไม่มีสกุลลุนชาติมาจากอารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ รู้จักไหม
ปะโถ แล้วอารามไหนที่แท้อารามเด็กวัดโถเอ้ยโถยชิบหอย
นี่เป็นไงบ้างเพื่อน
นี่
เป็นเด็กวัดเหรอฮะอีอยากแกงอ่ะ
เป็นไง
นะคนนั้นเขาตายไปแล้วเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ทำไมเหม็นจังเลย
ยังไม่ตาย
กูยืนต้นลมกูยังได้กลิ่นเลยเนี่ย
รากฟันอาจจะไม่ดี
มึงอย่าเวอร์
อ๋อลากฟันไม่ดี เพราะว่าลากเง่ามันก็ไม่ดีด้วยครับ
แม่ปาก
คุณครับถึงผมจะเป็นเด็กวัด
อุ้ย
แต่ว่า
ชื่อ
อยากแหยงเนาะ
ชื่อผมเนี่ยก็เพราะเหมือนกันนะคุณนี่ถ้าไม่บอกคุณว่าเป็นเด็กวัดก่อนคุณก็ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นเด็กวัด
ฉันไม่ได้อยากรู้จักคุณสักหน่อย
ได้เลยครับผมจะบอกนะ ผมนั้นมีชื่อว่าสนธยาครับแต่ที่เขารู้จักกันทั่วๆไปเลยเนี่ยเขาจะเรียกผมว่า พระเอกมาทองคำศรรามอเนกลาภครับ
รู้จักเปล่า
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่เคย
ใครเหรอ
เข้ารูหูเลย
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
จริงๆไม่เคยได้ยินเลยแหละ
ไม่รู้จักอะ
ไล่มันออกไปหัวหน้า
ไล่เลยเหรอ
ไป
พี่แบงค์
รู้จักสิพี่แบงค์ศรรามไงแล้วพี่แบงค์
โอ้
ไปมึงอะคนแรกไปก่อนเลยมึงอะ
เนี่ย
ไปหน้ามึงเป็นหลังตีนเลย
ความหล่อ
จะไล่กูออกไหมก็อยู่ด้วย
นี่คุณสุภาพสตรีทั้งสามผมก็มีชื่อเหมือนกันอยู่วัดเขาจะเรียกผมว่ายอดแต่ถ้าเกิดคุณเคยดูละครแล้วก็ผมเคยเล่นละครมาก่อน
ค่ะ โอ้
เรื่องอะไรวะ
ซีรีส์ช่อง 7
เรื่องอะไร
ซีรีส์ด้วยเหรอ
ไฟสุมสวง
เป็นพระเอก
เป็นฟืน คอยสุมไฟอย่างเดียวเลยกูอะ
ไฟสมสวง
จ้ะ
สำคัญนะเนี่ย แล้วเพื่อนเราชื่ออะไรบอกเข้าไป
ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกผมว่ายืดยืดยืดนะแต่ถ้าเกิดคนรู้จักทั่วไปตอนนี้คือผมกำลังดังมาก
ครับ
เล่นเรื่องเดียวกันเปล่า
เมื่อ ไม่ใช่ผมไม่ชอบเป็นพวกละครผมพูดได้เลยเปิดโทรทัศน์มานี่คือจำผมได้ทุกคน
เลย
จริงป่ะ คุณชื่อใคร
ประยุทธ์
ปะ
เออ
ท่าน
ไม่
ครับ
ว่าไง
ยังไม่6 โมงเย็นละมาแล้วล่ะครับ
มาอีกแล้ว
ขยี้หน่อย
ไม่ใช่คนละจุดกัน
มึงจะเล่นอย่างนี้มากวะ
แปลว่าคุณรู้จักแล้วนะครับ
ไอเบลหายไปคนแล้วจะมึงรู้ไหมเนี่ย
นี่ ฉันจะแนะนำตัวให้ฉันรู้จักนะ
มันไปไหนวะ
จำชื่อผมได้เปล่าผมชื่อสนธยานะ
ไม่อยากจำ
แล้วคุณล่ะครับ
ฉันมีชื่อว่าดวงใจ หรือที่คนเขารู้จักกันเนี่ยเขาจะเรียกว่านางเอกตาสระอิน้องปอยนางสาวศรรามไง รู้จักหรือเปล่าอ่ะ
น้องปอยอย่ายิ้มมากเดี๋ยวไม่บุก
สิผายมึงไปว่านางเอกฟันเหยินมึงพ่อเนี่ยฮะ
ทุกงานเลย
กูยังไม่ได้พูดเลยกูบอกกลัวไม่บุก
เขาจะฟันเหยินก็เรื่องเขามึงพูดซะให้น้องมันอาย
อะไรย้ำทำต้นตีนอะไรล่ะไม่ต้องย้ำ
มึงนี่
ตาทะละเอียด
ระวัง อุ้ยไม้บุบเลย
เฮ้ยแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
โอ้อีสาวไฟฟ้า
ไม่ใช่ต้องถามเขาเองชื่ออะไรคะ
ฉันเหรอคะ
ค่ะ
ฉันน่ะชื่อดวงจิตค่ะแต่ที่เขาเรียกกันนะคะเขาเรียกอัมพชราภาค่ะ
โอ้โหเฮ้ยเล่นเพลิงเขานางวะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนโดนประชุมเพลิงใช่ไหมมึงอะ
นี่หายไม่ใช่
ประชุมเพลิงแล้ว
ขอบคุณมุกจากเพลงสอนราม
ไอชอบจดไว้เลยจดไว้
พีอาร์
จด
ให้เครดิตครับ
ฉันบ้างนะคะฉันเนี่ยชื่อดวงเดียวค่ะแต่คนส่วนมากแล้วเขาจะเรียกว่า Panida_noi เมียศรรามค่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โหอีบอะไรไส้ เขายืนเยี่ยวมึงวิ่งเฉียวเปล่า
มึงนี่ปากเสีย
จ้องอยู่แล้วด้วย
รูปร่างเลยเหลืองๆนั่นไงเฉียวเยี่ยว
นี่ออกไปนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณดวงใจ
ฉันไม่ได้อยากรู้จักคุณสักหน่อยอยากแย่จริงๆเลยเด็กวัดเด็กวาเนี่ย
อย่ารังเกียจกันเลยคุณคุยกันดีๆดีกว่า พี่เป็นผู้ชายที่วายวุ่นมาจากตระกูล เด็กวัด
เอาล่ะฮะพอลูก
ไม่ได้อยากรู้จักนี่
มันขัดสน
โอ๊ย
จนสมบัติมันคล้องขัด ไปทุกสิ่ง พี่ไม่มี วาสนา จะหัน หน้า ของใคร
นี่
เห็นมีเพียงหนึ่งจะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เป็นโรคความจน เรื้อรัง ซึ่ง หมอ สั่งให้เลือดเป็นโรคผิว แห้งเหือด
ไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ย
มัน ไม่ มีเลือดจะวิ่ง น้องจงสละ โลหิต เพื่อให้ ชีวิต กับลิง
ฉันบอกให้เราออกไปไง ไม่อยากรู้จักเลย นี่
กี่โมงแล้ว
มาเกิดมาเป็น มนุษย์ ของเจ้าอย่าหยุด
เป็นไรอ่ะ
มานะเจ็บ จงยึดถือ คำพระ
ระวังคุกนะมึง
มี ธรรมะ ทิ้ง
กูผ่านมาก่อนกูรู้
จนเรื่องมี ในเรื่องทั่วต้องโทษที่ตัว ของกรรม
นี่ไม่ได้คุยเฟซเลย
มันขัดสน จนซ้ำล้วนเกิดจากกรรมทุกสิ่งนี่
ฟันสวยไหม
เราจะไม่ รับปาก
ฟันสวย
ไอ้เรื่อง รักกับท่าน
ทาแป้ง
ขอ ให้ออกไปนอกชานเดี๋ยวจะมีการ
ทำไม
ยิงทิ้ง
ยิงเลยเหรอ
ถ้าหากน้องปอยร้องตะโกน ศรรามต้องโดนปืนยิง
ยิงหน้าด้วย
ยืมฟันมาบังกระสุนเลยได้ไหม
เอาตังค์มาให้ทำก่อนสิ
เอาแล้วครับ
เฮ้ยแล้วก็ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยหลานนะหลาน
นี่
เฮ้ยตายแล้ว
เออ ทำไมนางเอกตีนดำจังเลย
ลงไปเก็บต้องหูใต้เวทีมา ลืมใส่รองเท้า ไป ไป
เพื่อ
ดูคู่นี้กัน ฮะ ฮะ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 โอ้ย
ไปใต้กันนะครับผม มึงลำเซิงทำไมเนี่ย
มโนลาตัวใหญ่ใส่โกเต็กมโนลาตัวเล็กใช้เส้นล็อกมโนลากิ๊กก๊อกใช้กลากมาเบา
เฮ้ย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 อย่าอย่า
อนาน้องอยู่ไหนอนาน้องอยู่ไหน
อนาน้องอยู่นี่อนาน้องอยู่นี่
มึงหาอะไรแดกกันเนี่ย
อนมน้องอยู่ไหนอนมน้องอยู่ไหนถามน้อง
อนมน้องอยู่นี่อนมน้องอยู่นี่
สะดือน้องอยู่ไหนสะดือน้องอยู่ไหน
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไก่ลง
สะดือน้องอยู่นี่สะดือน้องอยู่นี่
ทองน้อยอยู่ไหนทองน้อยอยู่ไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทองน้อยอยู่นี่ทองน้อยอยู่นี่
ได้ทองน้อยเรียกอะไรได้ทองน้อยเรียกอะไร
ข้ามมาก็ไปข้ามแม่มึงสิ มึงถามเยอะจังเล่า
ไม่ได้เรียกหน้าขาเหรอ ขอโทษทีดูปลาลิหมากับปลาตีนก็จีบกันนี่
สาบาน
นั่งก่อนน้อง โอ้โหอีจิ๊บหาย ได้ยินไม่ได้ นั่ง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 
และอีนี่ก็รูปร่างเหมือนเมนลอย หายกูก็ใจไม่ค่อยดีพ่อกูก็งอกแงกงอกแงก เบาหวานขึ้น300กว่า
ขอใกล้แล้วค่ะเตรียมศาลาไว้เลย พูดเดี๋ยวเล่น
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อดวงเดียวค่ะ
ดวงเดียว
ว่าไงคะ
ดวงเดียวรู้ไหม
ค่ะ
ครั้งแรกที่พี่เห็นดวงเดียวเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ตกหลุมรักดวงเดียวเข้าให้แล้ว
ค่ะ ไอ้พูดอะไรเนี่ยเขินนะเนี่ยไอ้บ้า ไอ้โรคจิตนี่
ดวงเดียว
ค่ะ
ถ้าดวงเดียวยังไม่มีแฟนน่ะเป็นแฟนกับพี่ได้ปะ
อย่าหลอกหนูนะมาขอหนูเป็นแฟนได้นะพี่ ไอ้บ้า เนี่ยไอ้บ้า
เล่นแรง
ดวงเดียว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดวงเดียวรับรักเขานะเขาจะให้พ่อแม่ไปขอดวงเดียวด้วย
อย่าหลอกหนูนะพี่ห้ามโกหกหนูนะไอ้บ้าเนี่ยเขินจังเลย
อีจิ๊บหาย งานก็เฮ้ย มา ใจเย็นพี่บ้าใจเย็นเนี่ย ใจเย็นเนี่ยพี่บ้าเนี่ยตบผู้หญิงไงแต่น้องนุ้ยไหม
ภาษาอะไร
นี่จับมือนี่ตบผู้หญิงอ่ะ คนนู้นไม่ได้ผม นั่งลง
อันนี้พี่ขอโทษ
พี่ทำไมต้องรุนแรงด้วยเนี่ย
กูต้องพูดคำนี้ กูต้องเป็นคนพูด
อ๋อจ้ะ
เรามาร้องเพลงคู่กันดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาแบบว่า ลึกซึ้งลึกซึ้งเลยที่พระเอกนางเอกเขาเกี้ยวๆกันนะ
ได้ค่ะ ร้องมาเลยค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
โอ้ที่รักเอ่ย
ว่า
อยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร
พูดอะไรเนี่ยเขิน ตะป๊อกตายแล้ว
มึงบ้าไง
อะไรอ่ะ
มึงเล่นหาอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูก็ใจไม่ค่อยดีอยู่มึงบ้า
เย็นเย็น
ก็รู้เขาเป่าดินึกว่าพ่อพี่ตายแล้ว
เล่นดิ
ยัง
ยังไม่ตายลุงก๊อก
ที่หายกูใจไม่ค่อยดีอยู่เบาหวานยิ่งกินอยู่เดี๋ยวเบาหวานความดัน ไตหัวใจ โอ้ยหายมันมีหมดอะพ่อกูอะ
ไม่ตายแล้วพ่อมึงตายยาก
ทำไม
ก่อนตายต้องดิ้นทุรนทุราย2 ชั่วโมง
ไม่ให้กูพูดต่อเลย